เดี๋ยวลองดู test ตรงนี้เลย
문파원이 접속했습니다.
อืม
อืม
ฟังจากเสียงก็น่าจะรู้
เสียงแบบนี้
User disconnected from your channel.
ของต้องดี
ไม่ใช่ ซื้อจน วี ไอ พี อัพเป็นเวลหกเลยสัส
เย็ดเค
เย็ดแค่หนูก็จะอัพเป็นเวลห้าเหมือนกันนะเนี่ยเอาจริง
เมื่อกี้มันแบบมันมันเหมือน level up ที่ตัวมันแบบตัวตัวละครมันมีแสงประกายแล้วมีนกบินหมุนหมุนเนี่ยนี่นึกว่าอะไร วี ไอ พี up
문파원이 접속했습니다.
มาเหรอว้าว
ว้าวถึงกับว้าว
ใบแสดงผล
ถึงขั้นกับว้าวเลย
อืม
ใบแสดงผลเลยว่ะ
เดี๋ยวกดในแคร์ให้ดู อันนี้คือคือกล่องแรกอะที่ได้
อ๋อไอชุด
นี่
อันสุดท้าย
งอ
อันนี้กล่องแรกนะครับ
งอ
โอ้ดวงดี
กล่องที่สอง
เป็นคนดวงดี
โอ้
อืม อีการเซียนการคายไรสัตว์
ไล่ออกไปเลย
ไล่ออกไปเลย
ไล่ออกไปเดี๋ยวนี้
ไปเลย
บิน
ออกไปเดี๋ยวนี้
<laughs> ไอ้เหี้ยชุดแมว <laughs> ไอ้เหี้ยต้องมาทุกคนต้องได้ไอ้สัตว์
ชุดแมวแรกได้ รอรอลองหาดู
แมวแรกได้
ลองหาคนแรกดู
มันไม่มีใครแลกเหรอวะ
มีมีมีก็รอรอรอประกาศดูดิ
ประเด็นคือ มีคน
เออ
อยากได้ชุดแมวแต่ไม่มีชุดที่เราต้องการ
อ๋อ
มันแลกคือหนูก็อยากได้ชุดมาแต่คือหนูแลกชุดของหนูให้เขาไม่ได้เข้าใจไหมเข้าใจหนูไหม
มีชุดอะไร ถ้าถ้าถ้าเกิดว่ามีชุดอะไรที่มันแลกได้ก็บอกบอกกับพี่เดี๋ยวเผื่อพี่จะเอา
ชุดที่แลกได้มันมีชุดจำกัดเผ่าจำกัดเพศชุดแมวหนึ่งเดี๋ยวอ่านให้ฟังเลยอ่ะหนึ่งชุดที่แลกได้มีชุดกะหรี่สวรรค์ชุดของฮาวาจองชุดสารภาพรักแล้วอะไรอีกไหมเนี่ยหนึ่ง
อะไรมั่งอะ อสรพิษแดงก็มานะครับผม รู้สึก กูดวงดีอยู่กล่องเดียวตอนเนี้ย
นั่งเพศก่อนชุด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 เหมียวแล้วก็ชุดใบแสดงผลแค่นั้นอะ
อ๋อ อ๋อ
แลกได้
สามสองอะไรนะไอ้สัตว์
อ๋ออ๋อได้ยินเสียงแค่นี้ก็รู้ละ
อ๋อ เซียนการค้าอีกละคือไอ้เหี้ย
ปุ
ฟ้านี่มา
้ยขอโพดหน่อย
มาบ่อย ฟ้านี่มาเป็นอย่างนูบใบแสดงผลสองอันรวดครับ
โอ้โห
เย็ดโด
เอาไปแลกค่ะ
ขายได้ไหมนะ
เออแต่มันแลกได้นี่ใช่ปะ
แลกได้แลกได้มันมันของผู้หญิง
ไม่ใช่มันเฉพาะหญิงอะ
ใช่มันแลกได้ถ้าไม่มั่นใจก็ลองเทรดกับหนูก็ได้
เดี๋ยวก่อนเลยเลยเลยอีกสามกล่อง คือตอนนี้เปิดได้แต่ซ้ำๆอะนักปราชญ์ว่ะ
อ๋อนับป่านเทรดไม่ได้
ใช่นักปราชญ์ทุกทุกอาชีพ นักปราชญ์ ออกมาสิวะ เซียนการค้าสามสี่ชุดละ
ถ้าชุดสารภาพรักมานี่หนูขอ
เซียนการค้านี่มึง drop เป็นเจลปี้นะ
เจลปี้
อุ้ย
เฮ้ย
ของชายว่ะชุดของชายว่ะ
คนดวงดีๆสบายเลยนะเว้ย
ชุดลายชุดลาย
ชุดอะไร
ชุดสารภาพรัก
เอามา
โอ้ย
ไหนไหนไหนมันเป็นยังไงชุดเนี้ย
อะ
ชอบอ่ะ อยากได้เหมือนกัน
พี่ไม้
อะไร
พี่ไม้
พี่ไม้
อะไร
ราคาอะไรว่ามาเดี๋ยวโอนให้
อยากได้
อะไร
เพนด้าแบ่งกันคนละครึ่งตัว
เฮ้ยใคร ใครเปิดได้ชุดที่แบบว่าไอ้สารภาพรักกับไอ้กาลีสวรรค์ได้นี่แบบรวยเลยนะเว้ยเพราะว่า แม่กาลีสวรรค์นะคนขายเป็นพันเลยอะในเพจไอ้เหี้ยโคตรแพงอ่ะ
พี่ไม้ผมขอแค่กางเกงผมขอแค่
จริงเหรอ
ใครมีดวงนะเปิดเลย
กางเกงจริง
พี่ไม้
ประกาศขายประกาศขายหน้าในนี่เลย
ห่อย
ขอเสื้อ
หมดแล้ว
หน้าโรค
พี่ไม้ขายเท่าไหร่วะมา
ขอแค่กางเกงพี่ไม้ขอแค่กางเกง
โอ้ย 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 เปิดได้วะปืนใหญ่
พี่ต้องไปเปิดที่สูง
เฮ้ยได้ เราจะอาจจะได้ของที่มันใหญ่ขึ้นไง
ๆอ๋อ
<laughs> มันเป็นสูตรเดี๋ยว
พี่ต้องไปเปิดที่สูงๆเว้ย
ที่ไหนวะ
มีเคสด้วยเหรอ
มีเคสมีเคสมีเคสนิดนิดนึงนิดนึงนิดนึง
สวัสดีค่ะ
ดีฮะ
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
พี่ไม้ต้องเปิด
เดี๋ยวกูโอ้ย level up อีกแล้วไอ้สัตว์ เวลเจ็ดเลยเฮีย
เรานึกว่าได้อะไร level up อีกแล้ว
ตกใจ level up
เจ็ดแล้วเหรอ
เจ็ดแล้ว
เออมี
เดี๋ยว
อยากบอกว่าเมื่อวานเจอคน
มี
วี ไอ พี สิบแล้วนะ
มีคนซื้อ
อืมเคยเห็นมีคนถ่าย
ในกลุ่มก็มีที่เขาที่เขาเปิดกล่องกาชาไอ้สามพันอ่ะ
ไอ้
อืม
เปิดไปเยอะมาก
ร้อยเป็นพันกล่องมั้ง
เออ
ร้อยกล่อง
ไม่ได้ชุด
เจอกล่องหมีเข้าไป
<laughs> ช็อกเลย
จะเปิดแล้วเดี๋ยวต้องขอขอพรหน่อยครับไอ้โป้ยขอพลังหมอยมึงหน่อย
ขอให้ได้ชุดแมวกวยพอละ
อ่ะงั้นกูเปิดเลย
โอ๊ยชุดแมงมุมตก
อุ้ย
อุ้ยอะไร
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยทำไมอุ้ยแรงจัง
อุ้ยแบบนี้
อุ้ย
พี่
อีดอก
หมวก ได้หมวกมา
ลงมาจะลอยรอบอยู่แล้วเพิ่งตก
พี่ไม้พี่ไม้ถ้าไม่ใช้เอามาให้น้องก็ได้นะ
อะไรเหรอ
<laughs> เท่ว่ะ
ไอ้
โคตรเท่
เอาใครเอาหมีหมีอวยพรหมี
เอ้ยแต่มันแต่มันมีชุดของมันด้วยนะอันเนี้ย
หนูให้หนูโอพอเหรอ
เออหมีหมีลองอวยพรเผื่อได้รักถ้าได้รักอันบริสุทธิ์อีกอีกอันนึงกล่องเนี้ยแล้วได้เดี๋ยวให้เลย
ขอยได้กูต้องได้
ถ้ากล่องนี้นะกล่องเดียวนะกล่องเดียวนะถ้าได้นะ
ขอให้ไม่ได้
ชุดแมวชุดแมว
ขอให้ไม่ได้
ชุดแมวชุด
เกี่ยวอ่ะ
ถ้าชุดแมวเดี๋ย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 วให้เดี๋ยวให้ชุดแมวหมี
แมวชุดแมว เอาชุดแมวมาชุดแมวก็ได้เอาเอาชุดแมวก็ได้
<laughs>
เอาไปขายสินะ
ชุดเทรดไม่ได้ชุดเทรดไม่ได้ชุดเทรดไม่ได้
อ๋ออดแล้วล่ะอสอสรพิษแดง
พี่ไม้น้องอยากได้หัวว่ะเขาเท่เลย
เฮ้ยหัวมันเท่ดีนะเว้ยหัวไอ้นั่นน่ะไอ้ตัวขโมยใช่ป่ะ
ถ้าใส่คู่กับ ถ้าใส่คู่กับผ้าปิดปากนะ
แต่ผู้หญิงใส่น่ารักนะตรงผมมันอะ
ผู้ชายน่ารักน่ารัก
เฮ้ยพี่ไม้ถ้าผมใส่นี่พี่ไม้เห็นเห็นในมาสค์ไรเดอร์ไหม
ใบแสดงผลสามอันแล้วอ่ะ
ที่จะมีหงอนแมงสาบโผล่มาใช่ไหม
อืมคนละตัว
ใบแสดงผลนี่ดอกเหมือนเจลปี้เหมือนกันนะเนี่ย จะแสดงแรงหนาวะ
ถ้าเคยดูริวคีน่ะไอไอไอตัวไอตัวกิ้งก่านะใช่เลย
ไม่ไปชอบดูบัลเลเดอร์โอ๊ต
โอ
ไม่เดอโอ๊ต้
ไม่ชอบดูริวคีกับคาบูโตะ
ไม่
ก็สวยดีนะ
จะต้องทาถูบา ทาถูบาทาถูบา
ทาทูทาทู
ทาถูทาถู
ยา
เอ๋
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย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 
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอะไร
อุ้ย
อุ้ยอะไรพี่อุ้ยอะไร
อุ้ย อุ้ย กายหีสวรรค์
โอ้
โอ้
อ่ะกาหีเจ้าหัน
กาฮี
กายหีสวรรค์
ตาฮี
ฮีพอฮีพอ
มันสระอีจริงๆนะมันไม่ใช่ฮีแล้วน่ะ
กายหีสวรรค์นะ โอ้
โอ้แรงจัง
กูว่ากูต้องเปิดเปิดกูต้องเปิดประมูลในกิวแล้วแหละ
อยากได้หัว
รักอันบริสุทธิ์สองอันแล้วเนี่ย
อ้าว
เอามาเอามาเอามา
เดี๋ยว กูว่าทำกิจกรรมมันดีกว่าแจกชุด
เอามา
รักบริสุทธิ์ชุดหนึ่ง
โอ้ย
ทำทำน้องคิวทำได้ไหม
เอาสิ เอาสิ
เดี๋ยวนะ
เอาส
ถ้าจะแจกอะทำไมไม่เท่าเทียมกันล่ะ
ิ เอาสิ
มีแต่ผู้ชายใส่ไม่ได้ด้วยนะ
ใช่ทำไมไม่มันไม่เท่าเทียมกัน
ผู้หญิงแจกใบแสดงผลนะ
ถ้าจะแจกอะ มันต้องให้เท่าเทียมกันสิ
โอ้
แพนด้าเราต้องงัดกันแล้วแหละ
ชุดนี้ดอกไม่ค่อยซ้ำว่ะกล่องนี้
พี่ว่า
ถ้าแพ้ขึ้นมานี่มีอารมณ์หน่อยออกกิวเลยเนี่ยจริง
<laughs>
น้องคิวเล่นด้วยได้ไหม
โหยบ้าคืนถิ่นมึงไปคืนที่ไหนก็ไปเลย
<laughs>
ไอ้เหี้ยคืนถิ่นมึงก็คืนกูจังเลย
เป็นคนบอกว่าอยากได้ชุดแมวจังเลยออกเถอะลูก
อยากได้ อยากได้หัวอยากได้หัวพี่ไม้ไม่น่าโชว์เลย
ได้ข่าวว่าชุดแมวมันก็ไม่ใช่ว่าจะสวย
คืนถิ่นสี่อันลวดมึงจะบ้าตายมึงบ้าปะเนี่ย
ๆไปยืนบนไอ้นี่หรือเปล่านี่ไง
ปืนใหญ่ไง
ยืนบนปืนนี่ปืนใหญ่มันแบบเขาขโมยปืนใหญ่กันมาเว้ยแบบคืนกูถือคืนกูเข้าสู่ถิ่นเถอะ
พอละจบหมดสิ้น ง่ายๆมันก็มันก็ออกออกม่วงบ่อยแต่มันออกซ้ำว่ะปัญหาตรงนั้น
อืมอืม
ประเด็นคือถ้าอยากได้อย่าเปิดกล่องสองกล่องต้องเปิดเป็นสิบแบบนี้
เฮ้ยนี่เปิดทีละกล่องนะ
อืม
ได้แน่นอน
เนี่ย
ประเด็นคือได้ชุดที่มันไม่ได้อยากได้
พี่ไม้เปิดทีเดียวเลยสิบกล่องพี่
เปิดทีเดียวสิบกล่องตุ้ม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 หมดนะ
ใช่
ไอ้เหี้ยหมดตูดแล้วพอบาย
กราบเอาให้หนูเถอะ
กราบ
แพนด้าแพนด้าต้องนึกถึงใจคนที่เขาอยากได้อีกคนด้วยดิ
<laughs>
แพนด้าจะมาขออย่างนี้มันไม่ได้นะ
ใช
จริง่
ใช่ใช่ใช่
แพนด้าต้องนึกถึงคนที่เขาอยากได้เหมือนกัน
มาพี่ไม้เดี๋ยวหนูจ่ายเอาบัญชีมาเดี๋ยวหนูโอนให้สามร้อยห้าสิบ
โอ้โห สู้สิสู้สิรออะไร
ไอ้เหี้ยเหมือนบิดเลยวะนั่งบิด
บิดสู้เดี๋ยวนี้บิดสู้
พี่ไม้ผมให้สามร้อยห้าสิบสตังค์พี่
โอ้โหเยอะเนาะ
<laughs>
ท่านผู้ชมครับมาลองเปิดคนเดียวในดันบ้างฮะเงียบๆครับตอนนี้ผมปิดไมค์แล้วฮะเปิดเงียบๆดูซิว่าความเงียบเนี่ยมันทำให้ผมได้ความเงียบของผมได้หรือเปล่า นะครับเรามาลองดูนะฮะห้ากล่องพอครับผมห้ากล่องนะครับผม ห้ากล่องครับ แสนเจ็ดหมื่นห้าพันฮะเหลือศูนย์พอดีเลยไอเวน ตามนั้นแหละนะครับ ไอ้ที่กู level up อีกแล้วเหรอวะ นี่กูเวลแปดแล้วนะไอ้เหี้ย นี่กู วี ไอ พี เวลแปดนะ ไอ้กล่องชุด กล่องไอชุดเวนนี่มาอันเดียวนะฮะ กล่องไอชุดเวนนี่มาอันเดียวนะครับผม วี ไอ พี แปดเลยครับผมนะครับแม่งเป็นกล่อง up level วี ไอ พี นี่หว่าฝาด ลองดิ test ดิ test ดิมันต้อง test แล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่ง โอเคโอเคมาสองสาม สี่ห้าครับผม ไปฮะหนึ่งก่อนครับผม คืนถิ่นไหมล่ะ นั่นอสรพิษแดงมันต้องได้อย่างเงี้ยมันต้องได้แบบ สีฟ้าโง่ โอ้โห สัตว์มากอ่ะ บอกเลยว่าเปิดคนเดียว หุย ฮาวาจอบครับผม ไอ้ยา ไอ้ยาน่ารักไอ้ยาน่ารัก โอเคละคือผมอยากได้ฮาวาจอบแต่หมัดผมอยากได้หมัดทองแดงว่ะมัน หมัดทองแดงชุดโซฮาผมยังไม่ได้เลยว่ะ อะไรวะ หมัดทองแดง หนูนักปราชญ์สามสี่อันแล้วเนี่ย อันสุดท้ายแล้วครับผม โอเคไม่ได้หมัดทองแดงนะฮะตอนนี้ที่ผมอยากได้เนี่ยผมอยากได้หมัดทองแดงนะครับ เนี่ยดอกบานชื่ออะไรไม่เอาชบาชุมบาเพิงไม่เอาครับหมัดทองแดงครับ หมัดทองแดงที่ผมอยากได้คือมันไม่ออกมาไง โอเค นะฮะก็ จริงๆรู้สึกว่าอัตรานะครับประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ชุดสีฟ้าแล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ชุดสีม่วง นะครับคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะฮะ เราชุดสีม่วงเนี่ยก็คือไปสุ่มเอาอีกนะครับว่ามันจะได้อะไรนะครับที่ผมบ่นเนี่ยเพราะผมได้ซ้ำไงโอเคครับสำหรับใครที่สนใจกล่องนี้ครับกล่องอะไรนะชุดพุงฮาวายองฮยองพองยองอะไรเนี่ยก็อัตราการออกก็ค่อนค่อนข้างดีอยู่นะครับค่อนข้างดีอยู่ชุดสีม่วงนะครับแต่ว่าก็ต้องไปลุ้นเองว่ามันจะได้ชุดอะไรนะครับ เจอกันใหม่ครับผมผมไปแล้วบ๊ายบาย